ฉันรอคอยอยู่ตรงนี้ ฉันจะต้องจากไปในไม่ช้านี้แล้ว ทำไมฉันถึงยึดติดอยู่กับมันอยู่นะ เราต่างก็รู้ดีว่าวันนี้มันจะต้องมาถึง เรารู้มาตลอด ทำไมมันถึงได้เร็วจังนะ นี่คือคืนสุดท้ายของเรา แต่มันก็เหลือเวลาไม่มากแล้ว และฉันพยายามจะไม่ผล็อยหลับไป เพราะฉันรู้ดีว่าเมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันจะต้องจากเธอไป และเมื่อแสงตะวันยามเช้าสาดส่องลงมา ฉันก็คงจะต้องไป แต่คืนนี้ฉันจะกอดเธอให้แน่น เพราะเมื่อตะวันฉายแสง เราจะต้องแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองกันแล้ว แต่คืนนี้ฉันอยากจะกอดเธอไว้ให้แน่นๆ ฉันอยู่ตรงนี้จ้องมองความงามของเธอ ในอ้อมกอดของฉัน งดงามจริงๆ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ดวงดาวกำลังจะละลับไป ใครก็ได้ทำให้มันช้าลงที นี่มันคงจะยากเกินไป เพราะฉันรู้ดีว่าเมื่อตะวันฉายแสง ฉันจะต้องจากไป นี่คือการชำเลืองมองครั้งสุดท้ายของฉัน ก่อนที่มันจะกลายเป็นเพียงความทรงจำไปในไม่ช้า และเมื่อแสงตะวันยามเช้าสาดส่องลงมา ฉันก็คงจะต้องไป แต่คืนนี้ฉันจะกอดเธอให้แน่น เพราะเมื่อตะวันฉายแสง เราจะต้องแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองกันแล้ว แต่คืนนี้ฉันอยากจะกอดเธอไว้ให้แน่นๆ ฉันไม่อยากให้มันจบลงแบบนี้เลย เพราะฉันน่ะไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว ฉันเคยหวาดกลัวความมืด แต่ตอนนี้มันกลับเป็นทั้งหมดที่ฉันต้องการซะอย่างนั้น และเมื่อแสงตะวันยามเช้าสาดส่องลงมา ฉันก็คงจะต้องไป แต่คืนนี้ฉันจะกอดเธอให้แน่น เพราะเมื่อตะวันฉายแสง เราจะต้องแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองกันแล้ว แต่คืนนี้ฉันอยากจะกอดเธอไว้ให้แน่นๆ